ดูผักด้วย มีอะไรบ้าง เดี๋ยว ไปเดิน เยอะมาก มีแกงสด แกงหน่อไม้ไหม
เออเอาที่มันเด็ดแล้วใช่
นี่ดูดูดู
มีนะครับกำละ10 บาทมาเรียก
ตัวใหญ่
ก่อน
ปลาซอน
มาถึงรู้แล้วสิ
ปลาร้าปลาร้า ยกสูง เนี่ยถ่ายอย่างนี้ ก็ถ่าย ไปเดินเดินเดิน
3 อย่าง 50เอาอะไรอีก
หนูก็ต้องถืออย่างนี้สิ
นี่ข้าวจี่ด้วยเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด อีสาน ตลาดอีสาน ดูเลยของเยอะมาก ตลาดอีสาน เนี่ยน่าอร่อยดูเป็ดเด็ดูปลาร้าเด็เพียบเลย ดูกบเด็ กบเพียบเลย โอ้ดูเป็ดครับทุกคน ทั้งเป็ดทั้งไก่ เพียบเลย
ไก่107 105นะครับตัวไหนครับ
ส้ม
ไก่บ้านครับไก่บ้านตัวใหญ่ๆก็มีตัวน้อยๆก็มี
เยี่ยม
สวย
เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างดูผักเยอะมาก ผักเยอะมากมีผักกระแยงด้วย เดินเดินไปก่อน ดูผักอะ มีสะเดาด้วย มีสะเดาด้วย พริก หน่อไม้ มีหน่อไม้ หอย ปลาคังสดๆเลยอ่ะ โอ้ ดูสดๆเลยทุกคน สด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  คนเยอะมาก นี่กบ นี่ก็กบ เต็มเลย หอยหอย นี่หน่อไม้ เอาไหม ซื้อหน่อไม้
50ไปเลย
ท่านซื้อหน่อไม้ ที่เขาทุบเนี่ย เอาไปต้มเอาเองก็ได้ นี่หอย หอยปลาปู หน่อไม้เท่าไหร่เนี่ย นี่ไง เอาไหม
20จ้า30เลยค่ะ
ถามดิเท่าไหร่
ไม้ถุงละเท่าไหร่คะ50จ้าปานราคาเดียวกัน50 บาทเลย
เอานี่ฮะ
เฮ้ย ดูข้างล่างข้างล่าง
อันนี้
นี่ไง50ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ20อะไรอีกไหม
นี่ผัก
มีขาเด้อขอบคุณค่ะ
เดินไปฝั่งโน้นไหมเดินไปฝั่งโน้นไหม เดินไปฝั่งโน้นไหม เนี่ยฟักทองไง เนี่ยฟักทอง โอ้กุ้ง เปิ้ลแน่ ได้ไผ่อีตู อีตู เปิ้ลเนี่ย อีตูชะอม เปิ้ล ใบตู่ใบชะอม
จานละ10 บาทจ้า
เนี่ยครับ นี่อันนี้ใบกะเพราใช่ไหมฮะ
จ้ากะเพราบ้านน้องบอกจ้ะ
เอาพริกนั่นด้วยฮะ20 บาท
60 บาทจ้า
อ่ะ ไปเอาตังค์ทอนด้วย ซื้อผักซื้อผักเอาฟักทองไหมเพื่อน
เอาละจ้า ฟักทองไหมมันมาเลยจ้า 30 บาทจ้า
เอาไหม เอาเลยเอาเลย
โลนึงจ้ะ
เอาไปใส่เลย ซื้อฟักทองไปใส่ ครบอย่างแค่นี้พอแล้วนะ
โอ้ทอน10 บาทหวาน
ไป
มีสแกนไหมคะ
สแกน
นี่
นู่นนะหนูฝั่งโน้นนะลูก ฝั่งแม่พี่นะ
เนี่ยฝั่งนี้ เที่ยวอยากกินไหมปลา
กินไม่เป็นอ่ะคอแข็งอะวันนั้นซื้อมากินแล้ว
โอ้เนี่ยผักเนี่ยน่ากิน ผักเนี่ยเออโคตรน่ากินเลยผักเนี่ยมันกรอบ โอ้ยไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวนี่ โอ้โหหอยดูของเยอะมาก ครบไหม หน่อไม้
นะ เอาย่านางน้ำย่านางเอาไหมเนี่ยนั่นไง
อันเนี้ย เออน้ำยานาง
นะ
ไปเอาซื้อเลยไปซื้อน้ำยานางไป
เห็นไหม
เอาเห็ดไปด้วยเนี่ยใส่นิดนึง เออ
นี่เหรอ
เออเอออันนี้ก็ได้เอาเห็ดนู้นก็ได้50อ่ะ เอาน้ำยานางด้วย เพื่ออะไร เกือบลืมแล้วไหมล่ะ
นั่น
ของเยอะมาก น่าอร่อยมาก ดูของเยอะมากเลยครับทุกคน
ไปทางไหนตรงนี้
เยอะมาก เนี่ยผลไม้
กะลีบอกว่าดูองุ่น
เนี่ย
โอ้โหเยอะมาก
เอากุ้งไหมเพื่อนเพื่อนอยากกินกุ้งไหม สดๆขายไงครับกุ้ง
เอา
ขีดละ50 บาทจ้า
เอาขีดหนึ่ง
ได้ครับผม50 บาท
มีไหม ยังไงองุ่น เฮ้ยเราอย่าเขย่าเดี๋ยวมันจะแตก ไป นี่องุ่นเนี่ยไรเมล็ดเนี่ย
ชิมได้นะจ๊ะ
องุ่นไข่ปลา
เด็ดชิมได้เลยจ้ะ
หยิบเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เด็ดชิมได้นะ
ป้าเนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้เนี่ย อะไรเอาพวงนั้นเลย
สะใจเลยนะ
สวยมาก
1 โล 2 3 3 ขีดครับ130 บาทครับ องุ่นหวานหวานเลยจ้าชิมได้นะจ๊ะ
สวยมาก คนเยอะมากเลยครับทุกคนแล้วก็ของขายเยอะด้วย อืม ทอดจิ้งหรีด ปะ
นะเป็นจิ้งหรีดด้วย
อ้าว
ซื้อปลาหมึก
พ่อกินอะไรอ่ะ
ซื้อปลาหมึกหน่อยปะ
เออเนี่ยองุ่นเดี๋ยวเขาละ ยายบอกว่ามีอะไร
ไปหา
เดินเดินเดินไปตรงนี้ไหมอาจจะมี
มีอะไรมีปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกแห้งเหรอ ก็ไปซื้อปลาหมึกแห้งเถอะ
ปะ
เพราะว่ามันน่าจะไม่มี
ปะ
ปลาหมึกแห้งอยู่ตรงไหนนู่นปะ นี่น้องทิวน้องทิวครับยังอยากกินอันนี้อยู่ไหม
ของขายเยอะมากไป
โรตีสายไหม ไม่เอาเหรอ
ของขายเยอะมาก นี่ปิ้งไก่ก็น่าอร่อยนะพี่บาย ปิ้งไก่น่าอร่อย ซื้อปลาหมึกแห้ง ตัวอาหารทะเลครับทุกคน เพียบเลย น่ากินมาก น่ากินมากๆ พี่เดียวเอาไหน
เอาปลาหมึกแห้ง
เอา200เอานี้ก็ได้ เอานี้ก็ได้ ซื้ออะไร
ครับพิว
ไป ไปกลับบ้านไปทำกับข้าวกินทีนี้ ทำกับข้าวกิน